เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่ต้องฟาร์มโดยด่วนนะครับ ถ้าอยากเติบโตได้เร็วผู้เล่นใหม่อย่างเราไม่ควรพลาด และเกม 7K ในรอบนี้ครับ ใจดีแจก code ฟรีต่อเนื่อง 7 วัน รับตั๋วกาชาแบบจุกๆ พร้อมกับกล่องกุญแจอีก 20 กล่อง ในกิจกรรมรอบนี้มีอะไรบ้าง และสิ่งที่ต้องฟาร์มด่วนคืออะไร ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เดี๋ยวเรามาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ item code กันหน่อยละกันครับ ตอนนี้นะครับทาง 7K นะครับได้มีโค้ดแจกให้กับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งระยะเวลากิจกรรมในการร่วมสนุกนะครับอยู่ที่ประมาณวันที่ 20 จนถึงวันที่ 30 ตุลาซึ่งโค้ดนะครับจะแจกถึงวันที่ 26 ตุลาช่วงเวลา 10 โมงเช้าของทุกๆวัน ในรอบนี้ครับหมายเลขคูปองก็จะมีการปรากฏตามช่วงเวลา และเขาได้ทำการเฉลยของรางวัลมาแล้วนะครับสำหรับโค้ดแรกนะครับเราจะได้ตั๋ว pick up อัศวินนะครับ10 ใบ แล้วก็จะมีตั๋วเลือกวิวัฒนาการได้ทอง ตั๋วอัศวิน 10 pick up 10 สัตว์เลี้ยง 10 กุญแจ 10 แล้วก็สุดท้ายครับก็คือกล่องกุญแจ 10 รวมๆแล้วนะครับเราจะได้รับตั๋วเนี่ยทั้งหมด 40 ใบ แล้วก็กุญแจทั้งหมด 20 กล่อง ซึ่งโค้ดนะครับจะใช้ได้จนถึงวันที่ 30 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโค้ดตัวละครคลายที่เป็นอัศวินอดีต 4 จักรพรรดินะครับก็จะใช้ได้จนกว่าจะมีการอัปเดต patch หรือง่ายๆครับว่าอีก 1 สัปดาห์เท่านั้น ใครที่ยังไม่ได้ใช้โค้ดนะครับรีบๆใส่โค้ดกันนะช่วงนี้เขามีการแจกที่ค่อนข้างเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเรารู้ในส่วนของกิจกรรมที่ตัวเกมจะมีการแจกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปนะครับไปดูในส่วนของสิ่งที่ต้องทำกันหน่อยละกันครับสำหรับสิ่งที่ต้องฟาร์มหรือว่าสิ่งที่ต้องทำโดยด่วนนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเฉพาะบาง patch ที่จะต้องทำถามว่าทำไม เพราะว่าในช่วงการอัปเดตของตัวเกมครับมันจะมีกิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมา และในช่วงนี้ครับมันมีกิจกรรมเนื้อเรื่องที่เพิ่มขึ้นมาไว้ทุกคน กิจกรรมเนื้อเรื่องครับจัดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่กำลังเริ่มเล่น หรืออยากจะหาจุดฟาร์มดีๆที่ได้ EP สูงๆ หรือว่าบางคนที่ยังติด stage ไปด่านไม่ไหวหรือว่ายังฟาร์มฝันร้ายยังไม่ไหวนะครับ การมาฟาร์มในส่วนของกิจกรรมมันค่อนข้างที่จะคุ้มหนึ่งเลยครับ คุณจะได้รับแต้มตรงนี้นะครับนี่ซึ่งแต้มนี้ครับเราสามารถนำไปแลกของในร้านค้าได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใบเรียกอัศวินระดับตำนาน pick up ต่างๆ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งกิจกรรมครับเขาจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงเวลานะครับในช่วงของสัปดาห์แรกนะครับก็จะเป็นกิจกรรมด้านบน ใช้ตั๋วที่เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วก็ถัดมาครับในสัปดาห์ที่2นะครับก็จะมีการแลกอีกแบบหนึ่งครับโดยที่เราจะต้องใช้ในส่วนของขนนกนั่นเอง ก็จะมีในส่วนของหิน up skill 200,000ครับ นี่เห็นไหมไอเนี้ยคือของดีนะหายากแล้วก็ใบ pick up ซึ่งกิจกรรมนี้รวมๆแล้วนะครับ pick up เราจะได้อยู่ทั้งหมด 40 ใบ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆ ถ้าเพื่อนสนใจอันไหนก็สามารถ แลกของรางวัลชิ้นนั้นมาได้ และที่สำคัญการฟาร์มตรงนี้มันดียังไง ดีตรงที่ว่ามันจะได้รับ EXP พอๆกับการที่เราฟาร์ม 14-1 หรือว่าฟาร์ม 1-1 ที่เป็นฝันร้ายได้เลยนะฮะ ก็สามารถนำมาฟาร์มตรงนี้โดยที่ด่านที่เราต้องเจอนะครับ ก็คือการฟาร์มอยู่ที่ A06 แล้วก็ B06 ซึ่ง stage แต่ละอันเนี่ยก็จะเปิดตามช่วงเวลา เราสามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้จำนวนรอบนะครับ มันจะใช้เวลาลงประมาณ 11 วินาทีไว้ทุกคน นี่สามารถ setting การต่อสู้เหมือนเราฟาร์มด่านปกติของเราได้เลย ในส่วนนี้ครับเราจะไม่มีการลุ้นในส่วนของฮีโร่ใหม่แล้วก็อัศวินระดับ SSR นะครับที่ปกติเราฟาร์มด่านนี้ก็จะมีการ drop แล้วก็จำนวนรอบในการ drop แหวนก็จะไม่ได้นะครับแต่มันจะดีอย่างหนึ่งคือว่าสำหรับผู้เล่นที่เป็นการเล่นในช่วงเริ่มต้นเนี่ยการฟาร์มตัวนี้ทรัพยากรมันจะดีมากๆเดี๋ยวผมกดต่อสู้ให้ดู เพราะว่าจำนวน turn เนี่ยมันใช้ค่อนข้างน้อยแป๊บๆก็จบด่านแล้วนะครับนี่ผมก็เซตไป แล้วก็ใช้กิกกี้ของเราอีก4ตัว อันนี้เราไปปุ๊บเห็นไหมคายก็เคลียร์มอนไปหมดแล้ว wave แรก แล้วพอเข้า wave ที่2ครับเขาก็ใช้ skill ต่ออีกรอบหนึ่งปุ๊บนี่แล้วก็จะมีโซ่เด้งอีกรอบหนึ่งไม่ต้องเด้งนะครับ มันจะใช้เวลาในการลงตรงนี้ครับประมาณ 11 วินะครับนี่เห็นไหม11 วิจำนวน2 turn แล้วเราก็จะได้รับ EXP มาจากตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเห็นง่ายครับ แล้วก็เปลี่ยนทีมของเราไปเรื่อยๆ โดยการ set auto นั่นเองอ่ะผมก็จะทำการเอาออกปุ๊บ จากนั้นเราก็เอากิกกี้ออกไปครับ นี่ออกไป นี่แล้วก็กดต่อสู้อีกสักรอบครับ ทุกคนจะได้รู้ว่าจำนวนรอบ EXP ที่เราจะได้จากตรงนี้มันประมาณเท่าไหร่นะฮะ ก็จำนวนประมาณ 1,250 นะฮะ ถ้าเพื่อนๆเติมรายเดือนก็น่าจะประมาณ 1,290 โดยประมาณ เพราะว่ามันจะมีการบวก 10%ในกรณีที่เราเติมรายเดือนที่เป็น buff นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันมี buff ของผู้เล่นใหม่ด้วยหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า buff นั้นเนี่ยของผมหมดไปแล้วนะ เพราะว่าจะเป็น buff ในช่วงแรกนั่นเอง เรามาดูนะฮะว่าเราจะได้ EXP เท่าไหร่ครับผม นี่ 1,250 ถ้ามี buff ก็จะเป็น 290ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งการฟาร์มตรงนี้ครับหนึ่งเลยครับ คือเพื่อนๆจะได้รับแต้มได้ทองแล้วก็ได้รับ EXP มันเหมาะสำหรับผู้เล่นช่วงแรกนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าตัวละครใครที่ยังฟาร์มหลังๆไม่ไหว สามารถมาฟาร์มตรงนี้แล้วก็ใครที่เป็นผู้เล่นณปัจจุบันก็มาฟาร์มได้เช่นเดียวกันครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะฟาร์มให้เพียงพอต่อการแลกของโดยการคำนวณเอานะครับว่า 1 รอบเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ 100 นะครับแล้วเราจะต้องฟาร์มกี่รอบเพื่อแลกของรางวัลต่างๆ ที่อยู่ในหน้าต่างนั้นนี้นะครับในสัปดาห์ที่ 1 แล้วก็สัปดาห์ที่ 2 นั่นเอง ซึ่งเป็นการฟาร์มที่ค่อนข้างคุ้มมากๆในกิจกรรมแรกเนาะ อย่างต่อมาครับในส่วนของกิจกรรมที่ 2 ครับนั่นคือการฟาร์ม raid นะฮะทุกคนการฟาร์ม raid ในที่นี้ครับตัวเกมมีการเพิ่ม drop นะครับผมจากปกติแล้วนะครับวันละประมาณ 3 ครั้ง แต่ในรอบนี้ครับก็คือเพิ่มการได้รับอุปกรณ์เป็นวันละประมาณ 20 ครั้งครับรวมๆแล้วทั้ง 3 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60 ครั้งนะครับถือว่าเป็นการฟาร์มที่ได้ของกลับมาเยอะมากๆแล้วก็ระยะเวลาในการฟาร์มไม่ได้นานขนาดนั้นนะครับซึ่งการแบ่งฟาร์มในช่วงแรกเราจะแบ่งฟาร์มยังไงครับก็คือเพื่อนๆสามารถแบ่งฟาร์มในด่านตามตัวละครในทีมที่เพื่อนมีณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมังกรวัวแล้วก็ไฮด้าในกรณีที่เป็นผู้เล่นนะครับผู้เล่นใหม่เลยก็แนะนำว่าใช้พวกอีวานยูอิยังไงก็เอาไว้ไต่ stage อยู่แล้วแล้วก็ dealer ครับก็เป็นคลายเป็นราเชลนะครับสามารถเอาตัวละครน้องเนี่ยมาฟาร์มในส่วนของมังกรสำหรับมังกรเนี่ยเราจะฟาร์มชั้นไหนดีถ้าไหวก็พยายามดันให้มาถึงชั้น 7 เป็นหลักครับเพราะว่ามันจะมีโอกาส drop อุปกรณ์ที่เป็น 6 ดาวแต่ถ้าเราฟาร์มตรงนี้แล้วเราเริ่มเติบโตแล้วเริ่มไหวแล้วสุดท้ายแล้วคุณควรไปจบที่ระดับ 10 นะครับมันจะสามารถฟาร์มและ drop อุปกรณ์ที่เป็นระดับ 6 ดาวได้ทั้งหมดเลยแต่ในส่วนนี้ก็เอาเท่าที่เราไหวนะถ้าเรามาไหวก็สามารถฟาร์มได้แต่ถ้าไม่ไหวก็ชั้นประมาณชั้น 7 ชั้น 8 โดยประมาณตามที่เราไหวแต่ขั้นต่ำควรที่จะเป็นชั้น 7 ในการฟาร์มแล้วก็ในกรณีที่คุณมีส่วนของเอสปาด้าก็มาฟาร์มในส่วนของวัวแต่ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆก็จะต้องปั้นตัวละครเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคารอนแบ็กโรสนะฮะแล้วก็เอสปาด้าในการลงแต่ถ้ามีราเชลปั้นลงมังกรได้ด้วยลงนี้ก็ได้เหมือนกันครับก็เป็นการลงแบบต่อเนื่องส่วนไฮด้าครับคุณจะต้องปั้นในส่วนของวิกตอเรียลูซี่แล้วก็ปาสคาลถ้ามีก็ค่อยทำแต่ถ้าไม่มีก็ค่อยๆสะสมแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับเอาด่านเท่าที่เราจะสามารถเดินทางไปถึงไหวนั่นเองนะครับและในกรณีอีกบางอย่างครับก็คือว่าเอ้ยพี่แล้วถ้าในกรณีที่ผมเนี่ยไม่มีตัวละครพวกนั้นเลยเนี่ยผมจะฟาร์มยังไงดีในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีตัวละครเหล่านั้นครับมันก็จะมีตัวละครระดับ SR บางตัวที่สามารถชดเชยกันได้แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆเราจะทำยังไงครับวิธีการแก้ปัญหานะครับหนึ่งเลยครับก็คือการไปสุ่มกาชา การไปสุ่มกาชาก็จัดว่าเป็นหนึ่งในวิธีในการแก้ปัญหาแต่ในส่วนนี้ครับอยู่ที่ดวงล้วนๆนะว่าเพื่อนๆจะได้ตัวละครที่เพื่อนต้องการหรือเปล่าเราจะใช้วิธีการเลือกปรารถนาครับทุกคนว่าเอ้ยเนี่ยเราต้องการตัวไหนเราจะเลือกปรารถนาตัวละครเหล่านั้นไว้ไม่ว่าจะเป็นลิลลี่นะครับน็อกนี่หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครที่เราเอามาตีเนาะปาสคาวยูชินหรือว่าตัวละครอื่นๆนะครับแล้วก็เอสปาด้าอะไรประมาณนี้ในกรณีที่ เราไม่มีตัวไหนเราเลือกตัวที่เราต้องใช้นะครับช่วงการฟาร์มเราจะแบ่งตาม step ก็คือช่วงแรกไต่ stage 2ฟาร์ม raid 3ฟาร์มด่าน 4 ทีมเวทแล้วก็ 5 ทีมสายต่างๆนะครับอาจจะเป็นทีมสายสมดุลหรือว่าทีมเดทก็แล้วแต่ว่าตัวละครตอนนั้นเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนนั่นเองเราก็สามารถมาเลือกปรารถนาตรงส่วนนี้แล้วก็สุ่มกาชาในกรณีเริ่มต้นเนี่ยคุณจะมีกาชาในการสุ่มเนี่ยเยอะมากๆแต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมสุ่มกาชาแล้วก็ยังเกลือโดนการันตี2รอบตลอดเลยจะทำยังไงก็มีวิธีการหาที่ up step ไปอีกรอบหนึ่งครับนั่นคือการรวมในที่นี้ครับจะต้องบอกเพื่อนก่อนว่าในกรณีที่เป็นดาวแท้นะครับที่มีลักษณะดาวอยู่มุมขวาบนนะครับเราจะต้องใช้ตัวละครที่เป็นดาวแท้เช่นเดียวกัน3ตัวในการแลกแต่ในส่วนนี้ครับบางคนตัดสินใจยากเพราะว่าบางตัวนี่โอ้โหก็สำคัญจริงๆอนาคตได้ใช้ก็ลองไปดูในส่วนของตัวละครที่เป็นดาวเกที่ไม่มีลักษณะดาวโดยที่วัตถุดิบในการแลกครับเราจะใช้ตัวละครที่เป็นระดับ6ดาวในระดับเดียวกันเนี่ย3ตัวในการแลกออกมา1ตัวในส่วนนี้ครับผมก็ใช้แลกในส่วนของน้องเบริก้ามาแล้วนะครับรอบก่อนก็ใช้แลกในส่วนของยูชินส่วนเอสมาด้าเนี่ยได้จากการสุ่มเนาะปาสคาวได้จากการสุ่มเช่นเดียวกันก็สามารถมาแลกตัวส่วนนี้ไปได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็หรือจะอยากเสี่ยงดวงนะครับโดยการเอาตัวละคร6ดาวนะครับ10ตัว มาตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่หน้าต่างนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบนะครับ ช่วงแรกเอาไปเจาะอุปกรณ์ก่อน เจาะจนมันเหลือจริงๆ เพราะว่ามันจะล้นอยู่แล้วนะครับ 1 เดือนเนี่ยแลกได้1ครั้ง ใกล้สิ้นเดือนค่อยทำก็ยังไม่สายนะครับทุกคน แต่ถ้าในส่วนนี้โอ้โหพี่ผมไม่มีวัตถุดิบในการแลกเลยเนี่ย ผมจะทำยังไงดี ตัวเกมมีกิจกรรมหมากรุกเซนาซึ่งกิจกรรมหมากรุกเซนาครับเราสามารถเลือกปรารถนาอัศวิน เราจงเปิดจนกว่าจะได้อัศวินของเราที่เราต้องการ ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งเปิดได้ไทโอนะครับที่อยู่มุมนี้นี่เองนะครับไล่ขวาจนมาหมดแล้วจนเหลือตรงนี้ แต่สุดท้ายแล้วเราจะต้องเปิดจนเต็มกระดาน เพราะว่าเราจะเอาที่อัพ skill ส่องแสงที่เป็นวัตถุดิบที่หาโคตรยากอีกระดับหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เราก็ต้องเปิดให้หมด ก็สามารถมาเลือกปรารถนาตัวละครที่เราต้องการจากจุดนี้ก็ได้ จะเอาตัวใหม่ๆหรือจะเน้นตัวที่มาอัพดาวก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าในจุดนี้แล้วโอ้โหก็ยังไม่ไหวอีกนะครับ มันกว่าจะเปิดได้เนี่ยมันใช้เวลานานนะพี่ผมจะทำยังไงดี ก็มีอีกวิธีหนึ่งครับทุกคนนั่นคือการผสม อันดับแรกครับผมพาเพื่อนนะครับไปที่คลังผมก่อนแล้วก็เราจะไปเอาอัศวินที่เราอัพเต็มแล้วนะครับผมนี่ที่เป็น 30 ทั้งหมดเนี่ย ตัวกิกกี้ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนะเราจะเอามาให้หมดหมดหรือยังเอ่ยก็คือโอ้โหอีก169 ตัว คือเราสามารถเอาตัวกิกกี้ของเรานะครับเพื่อนๆมาทำการผสมได้เดี๋ยวขอหยุดก่อนไปที่คลังแล้วก็เอาพวกนี้ออกไปก่อนไอ้พวกนี้ที่ยังไม่ได้อัพเลเวลใช่ไหม เราก็จะทำการ เลือกทั้งหมดแล้วก็เอาไปเก็บก่อน แล้วเราไปเอาที่เอา เราอัพเต็มแล้วนี่เอามาให้หมด ตอนนี้ฮีโร่เราเต็มใช่ไหมครับ จากนั้นครับเราก็ไปที่หน้าต่างของการ พัฒนานะครับ ไปที่คำว่าอัปเกรดก่อน ในกรณีที่เพื่อนๆอยากได้ตัวละครใหม่ๆ ก็จะแนะนำว่าให้ผสมที่เป็น 3 ดาวไว้ทุกคน เลือกมาเลยครับ 3 ดาวปุ๊บปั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 ๊บ5ตัว แล้วลงทะเบียนเป็น 2 ดาวนะครับ อย่างน้อยการอัปเกรดมันจะง่ายกว่า นี่ก็ใส่ไป แล้วก็ปั๊บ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 ใส่ไปเลยฮะ แล้วก็ลงทะเบียนไป นี่ถ้าเป็นระดับเดียวกันมันก็จะเต็มได้ง่าย มันจะเป็นการตีบวก 100% มันจะไม่ค่อยเปลืองทรัพยากรเท่าไหร่ ไอ้นี่คือเราทำเพื่อหาตัวละครใหม่ๆนะครับ วิธีนี้มันจะมีโอกาสที่เราจะได้ตัวละครระดับดาวที่สูงขึ้นสักประมาณ 20 ตัวแล้วกันทุกคน ผมทำไปประมาณ 20 ตัวแล้ว ในส่วนของการผสมครับ มันก็จะมี rate การผสมเนาะ ในกรณีที่เราจะได้ตัวละครใหม่ๆครับ ใช้วิธีการผสม 3 ดาว เพราะ 3 ดาวเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตัวละครอยู่ที่ประมาณ 0.017 ซึ่งตอนนี้ครับคลายปรากฏตัวในตู้นี้แล้วนะครับ ใครที่อยากจะปั้นคลายให้เป็น C2 นะครับ ก็สามารถหาจากตรงนี้ได้ แล้วก็ตัวละครที่เป็นดาวเกตซึ่งเปอร์เซ็นต์การออกดาวเกตมันจะสูงกว่านะครับ เพราะว่า 0.03% แต่ถ้าเราอยากจะทำเผื่ออนาคตว่าเอ้ยพี่ผมอยากจะเผื่อไว้เจาะเลยก็ผสม 4 ดาวขั้นต่ำก็ได้เช่นเดียวกันครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้น และผสม 5 ดาวครับ คุณก็มีโอกาสได้ตัวละครที่เป็น O7K ตัวเกมก็จะมีผลของการการันตีเช่นเดียวกันครับ ในจำนวนผลที่ผสมครบ 200 ครั้งนั่นเอง แล้วก็ลงทะเบียนไปเลยครับ ผสม มาลุ้นเอาตรงนี้นะครับ ผมเคยมีโอกาสได้อยู่นะทุกคน ถ้าสังเกตหลายๆคลิปที่ผมผสมให้ทุกคนดูนะ ก็มีโอกาสได้จากจุดนี้เหมือนกัน ก็แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ดวงนะครับว่า จะได้ตอนไหน นี่ปุ๊บ โอ้โห ผสมต่อครับ สามารถหาจากตรงนี้ได้ ผสมไปเรื่อยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็จะมีโอกาสได้จากตรงนี้ ถ้าหมดแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับทุกคน ก็คือ 3 ดาว ลงทะเบียนไป ปั๊บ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 นี่ลงทะเบียน คือวัตถุดิบในการฟาร์มมันจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ เราสามารถไปซื้อของพวกนี้เพิ่มเติมจากร้านค้าได้ มีขายนะ แล้วก็เอามาฟาร์มเอาบี้ก่อน แล้วก็จากนั้นน่ะค่อยเอามาทำการผสมต่อจากนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็อย่างหนึ่งครับ มันจะช่วยประหยัดในเรื่องของทรัพยากรในกรณีที่เราผสมที่เป็น 6 ดาวเนี่ย มันก็มีโอกาสออกตัวละครที่มันหายากๆนะครับ หรือว่าตัวละคร SR ที่เราใช้งานจริง เราก็อาจจะไม่ต้องผสมอะไรซ้ำนะครับ นี่ แล้วก็ไปครับ อันนี้ยังไม่มา ก็ผสมไปเรื่อยๆ หลายๆคนก็ได้รับฮีโร่จากตรงนี้มาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผมในหน้าต่างของการผสมนั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราสามารถได้รับเพิ่มเติม แต่ต้องบอกว่า rate มันค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับ นั่นคือการ ไปฟาร์มนะครับ เพราะว่าการฟาร์มเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่คุณจะได้รับนะครับ ที่เป็นฮีโร่ระดับ SR แต่ในส่วนนี้ rate มันค่อนข้างยาก อาจจะใช้วิธีอื่นในการฟาร์มก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ไหวจริงๆจากตรงนี้ กิจกรรมก็ยังมีใบสุ่มนะครับ1ใบ เราก็สามารถไปหาใบจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน นี่ก็จะมีใบตรงนี้นะครับ ที่เป็นการสุ่มเรียกอัศวินระดับตำนานนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นระดับหายากถึงระดับตำนาน ก็สามารถมาหาจากตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคน ถ้าอยากจะลองเสี่ยงดวงดูหรือว่าอยากจะหาตัวละครอื่นเพิ่มเติม มันยังมีอีกหลายวิธีในการหาตัวละครเหล่านั้น แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ ถ้าได้ตัวละครมาเราค่อยปั้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาบี้มาทำการสุ่มตัวละครเพื่อหาตัวละครเหล่านั้นให้ได้ครับ เอาตัวละครที่เรามีณปัจจุบันภายในดี แล้วก็พัฒนาตัวละครเหล่านั้นตาม step ก็จะทำให้คุณสามารถเล่นกิจกรรมได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งต้องบอกเพื่อนเลยว่าในช่วงแรกอะผมไม่ได้มีตัวละครเยอะขนาดนี้นะ เริ่มต้นมาผมมีแค่แทโอ แล้วก็กว่าจะหาตัวละครน้องบิสกิตเนี่ยก็เล่นมาเกือบๆ20 วันนะครับ ผมเพิ่งมาได้ในส่วนของตัวละครน้องบิสกิต ช่วงแรกผมก็ใช้ตัวละครที่มีนะครับ แทโอ ยอนฮีนะครับ ใช้ 2 ตัวจนได้เมลครีได้วานเนซ่า อะไรก็เป็นการ up step มาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอเราไหวก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่ไหวก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ จุดเดิมๆซ้ำๆมาแหละครับทุกคน และตัวละครของเราเนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆตาม step ของตัวเกมนั่นเอง ไม่จำเป็นที่ต้องรีบ เพราะเราไม่ได้แข่งกับใครนะ เราเล่น เอาให้เราสนุกแล้วก็มีเวลาในการเล่นก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเราไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ